เดี๋ยวยังไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่าง ไม่ว่างง่ายนะ
มีคุมเครื่อง
เข้าเกมแล้ว
The Bite The Bite The Bite อยู่
โอ้โหเดี๋ยวไปแล้วจะรันตู้ไงวะเนี่ย
เขาเจอแล้ว
อร่อยจริง
ทิ้งได้นะ ทิ้งได้นะ
เขาเจอ Leon ครับ
ไม่เนี่ย เขาเจอลีออนใช่ป่ะ
มี ล็อกเครื่อง
เราไม่มีไอเนี่ย เอ้ยไม่มีไอเนี่ย อะไรวะเอาตามตู้มาจะตันไงอ่ะ
ได้ครับข้างบน
เดี๋ยวไบค์มันก็วิ่งปรื๊ดไปเลยมันตันทันเหรอ
อืมทันอยู่ครับทันน่าจะทันอยู่
โอเค งั้นรอซ่อมเครื่องชั้น2เนี่ยแหละ
ผม มีธานา
อยู่ไหนอะ
ผมซ่อมตรงซับไอ้ที่แขวนคอครับ
อ๋อ ตามมาหาใช่ปะ ขอดูก่อนนะ เขาอยู่ อ๋อเพื่อนเล่นอยู่ตรงนู้นโอเคซ่อมได้ซ่อมได้ หวานเชียบ ฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวร่วง เพื่อนสู้เขา
มีคนเอา Leon จู๊กให้แน่ๆเลยเนี่ย
ยอด ดีมากนายทำดีแล้วทำต่อไปนะ
ปิ้ง
ปิ้งนะ ปิ้งหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันอะมันไม่ได้บอกมั้ง
อ๋อเหรอ
เราก็เดาว่ามันน่าจะปิ้งนะ
ติดตามปกติมันก็ปิ้งนะ
เขาตามลีออนไม่แบบไม่หยุดเลยอะ ขอดู placement บ้านฟ้าโอเค
เรียบร้อย
แขวนหน้าถนนแน่นอน อ้าวนึกว่าจะเดินมาลงใต้ดินโถเข้าตู้ฟรีเลย เขาไปไหนแล้วไม่รู้นะ เฝ้าแน่เลยแล้วว่าเสียงไม่ไปไหนเลย
เพื่อนไปช่วยแล้วครับ
โอ้โหไม่เฝ้าก็บ้าแล้ว
เฝ้าเลยเหรอครับ
เขายืนเฝ้าอยู่ชั้น2เลย อุ้ย
เฮ้ยตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหน
ไม่ได้อยู่ในตู้อยู่บ้านฟ้า
มันฟ้าเดี๋ยวผมเข้าตู้ให้
เขาตู้ไหนล่ะ
ยังไม่ไปไม่ถึงเลย
เขาตู้ไหนล่ะ
ตู้ทางเลย
ไม่ทันแล้วเขาน่าจะกลับแล้วเนี่ย
ตู้นี้แหละตู้แรกเลยครับตู้ประตูเลย
เขาอยู่ไหนวะ
เขากลัว เขาหลอกเขาหลอกอย่า
กลัวอะไร
เข้ามาแล้ว
สตันไหม
ไม่โดน
เฮ้ยก็มาทางนี้
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
แยกย้ายแยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อน เฮ้ยเฮ้ยติด <laughs> ติดนะ
วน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 กลับมาวนกลับมา
โอ้ยกลับมาไม่ได้เดี๋ยวก่อน <laughs> วุ่นวายจริงๆอุตส่าห์หักหลบตรงหัวมุมแล้วนะ มีอะไรวะ หัวหมู หัวหมูธนา เดี๋ยวไปเจอโทเทมสักอัน
เข้าไปบ้านใหญ่ มี Hinkler เหรอ
ไม่รู้ รู้เลยได้ปะ อ๋อตัวนี้ไม่มีสปินนี่หว่า ฮิวช้าจังเลยอะ หัวหมูนี่มันแค่ทำให้เลือดออกเฉยๆใช่ปะ มีเอฟเฟกต์อะไรอีกปะ เฮ้ยมีคนแกะโทเทม เมื่อกี้เขายืนดูจากบนชั้น2อะ แล้วเขาก็แบบ
นี่ได้นะตู้นี้ก็ได้นะ
ตัวไหนตัวไหนได้
ตู้เนี้ย
ถ้าเขามานะถ้าเขามา
น่าจะได้นะตู้นี้
ได้ลากยังไงก็ไม่มีไอ้นี่อยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่มีสปรินอยู่แล้วไม่ต้อง save อะไรทั้งนั้นอะ
ได้
มาเพื่อนเดี๋ยวเราลากให้ เขาอยู่ไหนวะ มาเร็วเตง เร็ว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 
ไม่ได้ไม่ได้ไกลไปไกลไป
โอ้โหจบเลย
วนมาวนมาวนมา
วนอยู่วนอยู่อ้อ ได้ไหมอะ เฮ้ยไม่ได้แล้ว
อ้าว
แอบอยู่ข้างบน จริงๆไม่ได้แอบอยู่หรอกจริงๆคือดูอยู่อุ้ยขอบคุณค่ะ จริงๆคือดูอยู่ว่าแบบ
เดี๋ยวบล็อกให้ทีนึง
ได้
หลบไปดี อะไรลีออน
เฮ้ยเขามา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  เฮ้ย โอ้โหเลี้ยวหัวมุมไม่ทัน ทำไมไฟฉายเขามันฉายแป๊บเดียวก็หลุดอ่ะ
เขากะจังหวะขึ้นพอดีครับ
เขาใส่ อ๋อไม่เกี่ยวอันนี้คือไม่เกี่ยวกับว่ามี add-on หรือเปล่าใช่ปะคือถ้าเราใช้ถูกจังหวะคือมันหลุดใช่ปะ จะหลุดแล้วเนี่ย
หลุดไหม
เกือบละ เดี๋ยวนะ <laughs> มันนี่คือหลุดแล้วไปไหน <laughs> หลุดแล้วไปไหนก่อน
อือ บ้านฟ้าก็ได้ครับไปเลยครับ
ไม่ได้แล้ว เขาตามใครไปไม่รู้
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ชั้นสอง ชั้นสองเลือดรีบๆหายดิวะ
บ้านฟ้าได้นะไม่ถึงเปล่าหรือไม่ถึง
ไม่อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง เพื่อนไม่วิ่งมาเพื่อนไม่วิ่งมา
หลุดยังครับ
เพื่อนอยู่ข้างในเพื่อนอยู่ข้างใน มาแล้วมา
เขาเจอผมแล้ว มาพี่
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยเขาเกลียด สวยแล้ว
ตู้ตู้ตู้ล่าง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 
ไม่ได้ เล่นอะไรบ้าบอจริงๆเลย ถ้าจะโดนแขวนอยู่แหละเราเนี่ยเอาเขาไม่โดดอ่ะอุตส่าห์เอามาอ๋อแต่เขารู้แหละมั้งว่ามีมาเขาก็เลยไม่โดด
อ้าวเอาม้าไปเหรอครับ
ใช่ใช่เอามา เมื่อกี้เขาน่าจะเห็นแหละตอนแรกเขากะจะโดดละ
เขาเฝ้าเหรอ
ไม่นะถ้าจากมุมเนี้ยเราไม่เห็นนะ
ย่ออยู่
มาแล้ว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 
มีแทงหลังไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่ต้องช่วยกันนะไม่ซีเรียสแค่อยากมาตันตู้ ได้ตันที่หนึ่งแล้วถือว่าโอเคสำเร็จ เราควรไปไหนเหรอไหนบอกเราสิ
อืม เขาเจอเพื่อนแล้ว นี่ก็ได้นี่ก็ได้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ตอนแรกจะเข้าตู้ เฮ้ยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาปล่อยก่อน เขาไปนู่นละไปนู่นละ เพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว อ้าวเข้าฟรีแล้วเนี่ย
เอาออกมาฮิวไว้แล้ว
<laughs> แต่เขาน่าจะแขวนข้างหน้า เราควรไปฮิวในห้องหน่อยไหม ทำไมตรงนี้มันดูเด่นเขา
ทันทันครับ
ไม่เห็นเขาไม่เห็น เขาเห็นแต่แบบเขางงเขาแบบกัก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 ว่าแบบมาดีไหมวะ โอ้โหโคตรเฝ้าอ่ะดูดิ <coughs> กลับปะวะ กลับแป๊บนึง ยังไม่มีจังหวะช่วยรอแป๊บ โอ้โหโคตรจูบอ่ะ เต้งเขาอยู่นี่นะ
มีบอลโล่ไหม
นี่เข้าแล้วนะ <coughs> ไป ขึ้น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  ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าตู้แรกตู้แรกตู้หน้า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 
ไม่
ตู้ล่างตู้ล่าง
ใครเข้ามาเขากลัวตันตู้ ตู้ไหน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 
ตู้ล่างเนี่ยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ข้างหน้านี่เลยเหรอ
ใช่ๆๆ
มาดิมา
อุ๊ยโดนโอเคๆ
อ้าว ทำไมเกิด
โดน
อะไรขึ้นอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามา
อ้าววิ่งเข้าไปหามันทำไม
ไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเขาอยู่ไหนอ่ะ ตัวเอง
เขาน่าจะวนเวียนแถวนี้ครับ
ตัวเองเล่นไปก่อนนะแป๊บนึงนะ
อยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่เห็นละ อุ้ย เพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนรีบไปช่วยเร็ว เฮ้ยเพื่อนนะ เร็วเร็วเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อน
ตู้แรกตู้แรกตู้แรกเหมือนเดิมตู้แรกเหมือนเดิม
ไม่ได้ไปไม่ได้จะล้มแล้ว โอ้ยเหนื่อย โอ้ย
ไม่มี No one โอเค
วางไว้ก่อนเดี๋ยวกินตอนนี้ขอบคุณ กิน ไม่อร่อย
เฮ้ยมีแทงหลังไหมครับ
เพื่อนมีแทงหลังนะแต่ไม่รู้เขาใช้ไปยังอ่ะเขามีลูกเองด้วยนะ
เอออะไรขนาดนี้
อีกคนเปิดประตูอยู่ใกล้ๆ ไม่สนใจโลกเลย เพื่อนยังคงเคาะอย่างมีความหวังอยู่ เขาพยายามล่อโดยการเปิดประตูด้วยนะแต่แบบไม่มา มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ยอด
ไม่ทันอะไปไม่ทัน
เขาตามลีออนเขาตามลีออนช่วยได้ช่วยได้
ตามไม่สุด
ใช่ใช่ตามไม่สุดยังกักกักอยู่ไม่ทันแล้วล่ะช่างมันเถอะ ต้องออกอ่ะ เขาอยู่กับลีออนหน้าประตู
มีคนมาแล้วลีออน
แสบตา พี่โอนใช้แต่ยากไปแล้วอะ
สวยแล้วบล็อกให้ไม่ได้นะเนี่ย
เอ้ย <laughs> ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้มาหน้าประตู
ไม่งั้นต้องออกให้เขาหาท่อ
ไม่ได้หรอกเขาโดนตามระยะประชิดขนาดนี้คงไม่ได้หาท่อหรอกจริงๆนี่เขากำลังยักแย่ยักยันกันอยู่ตรงไม้เนี่ย พับ ไม่ตันไม่ตันโอ้โหรอบสั้นนะสวยแล้วสวยแล้ว ออก ได้เลย ไม่เน้นซ่อมเครื่องเน้นตันตู้ไปละ
ใครก็ปั่นไหมครับผมเอาโฮปมาโอ้โหตัวนี้
โอ้โห
โอ้โหเลิกเลยตันตู้อ่ะ ไม่ต้องตันไม่ต้องตันแล้ว
โซจิ้มตู้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ไปฮะ
เฮ้ยถ้าอยู่ในตู้มันดีเทคได้ปะ โซ่อะ
เราอยู่
ผมมอง ผมมองไม่เห็น
กับผมอยู่กับผมเขาตู้ไหนตู้ไหนเร็วตู้ไหน
อ๋อเห็นแล้ว
โท
เร็ว
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างเบสโทเทมไฟอยู่
เทมไฟ
เบสด้วยเลทปกติโอเค ไม่ได้เอาบอลมาด้วยมองไม่เห็นนะ
เฮ้ย
เพื่อนแกะกล่องอยู่เพื่อนแกะกล่องอยู่
ไม่ทันแน่เลย
You summoned me.
เดี๋ยวทำไมเสียง
ใคร summon ผมไม่ได้ summon เขานะฮะ
เพื่ อนนั้นบิวเขาแกะกล่องเมื่อกี้
เดี๋ยวผมทีใครวะเมื่อกี้
มาฮิวดีปูนโทเทมอยู่ หัวถนนหัวถนน
มามา
หัวถนนมามีแต่ม้ามาไม่รู้ มาไหนแล้วเนี่ย
อยู่กับผม
ผมอยู่ไหนล่ะพี่ไม่มีบอล
ไป ผมอยู่ ผมอยู่ไหนวะ
ตู้บนได้นะอยู่บนไป มาขึ้นมา
ผมก็อยู่ข้างบนนี่แหละ
อยู่ชั้นสองเหรอ
นั่นแหละไม่รู้อ่ะ
ผมมี
เอา
ผมจะสารภาพครับผมมีตาดำ
ดื้อ ผมปั่นเครื่องอยู่ฮะ
ชั้นสองค่ะโอเค กำลังขึ้นไปนะ
เขาอยู่บ้านฟ้า
ปั่นให้เขาดูเลยว่าเราอยู่ตรงนี้เขาจะได้ขึ้นมา
เพราะว่าเขาชอบวาร์ปมาหากล่อง
เขามายังวะเขามายังวะ
ปั่นก่อนแล้วค่อย
เขามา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 เพื่อนพามาเพื่อนพามาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แป๊บนึง
เข้าเลยเข้าเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้ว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 ตู้บนตู้บนตู้บน แต่ไม่มีใครวิ่งมาเลย
วนมาวนมาได้นะ
มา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 
บัก
บัก <laughs> ไปแล้ว บักแล้วไปแล้ว
พี่เจมวนมาวนมาวนมา
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตู้ไหนอยู่ตู้ไหน
ตู้โทเทมฟ้า
รอบล่างรอบล่างรอบล่าง
ตู้ถูกได้ฟ้าอยู่ไหนวะอย่างไกล
เฮ้ย
หน้า
บ้านเล็ก
ตู้ผมเฮ้ย
บ้านเหรอ ตู้ไหนวะ
วนมาวนมาไอ้รอบ
ไหนอยู่ไหนอะ
ไอ้ทางเครื่องอะทางเครื่องอะทางเครื่องอะทางหลุมอะทางหลุมอะ
เฮ้ยพี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ไม่มันต้องหลีกมันต้องหลีกเปิดก่อน
น้องมี
อ๋อ
ผมก็มีเนี่ยผมอยู่ในตู้เนี่ย
โอเคโอเคเอาผิดทาง มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าย
อ้าวไปอีกทางอีก
<laughs> มาแล้ว
ไปไหน
ช่วยด้วย
เขาอยู่ข้างบนกันไปไหน
เขามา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 
เขาอยู่ข้างบนกันตรงตู้ทางเดินน่ะ
เอาก็มาสินี่มาแล้วเนี่ย
ไหนเนี่ยอ๋อใช่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่แหละ
ตู้ไหนวะ ตู้ไหนวะวิ่งเลยมาสองรอบแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวผมวนไปอ้าวลงเขาลงไปแล้ว
ตู้ไหนวะ
เดิน
เขาขึ้นมาแล้วอยู่ตู้ไหนกัน
ที่ อยู่ตรงนี้
เร็ว
เอ๊ะไหนอยู่ไหนอะ
เร็วจะล้มอยู่ชั้นสองเนี่ยวนมาสองรอบแล้วเอิญเป็นพยานเนี่ย
ข้างหลัง ข้างหลัง
เอิญเห็นปากพี่วนสองรอบแล้วนะ ก็แบบอยู่ไหนวะตู้บนตู้บน
ตู้ ข้างๆประตูเนี่ย
ตู้โทเทมฟ้าไง
พี่วิ่งผ่านไปสองรอบแล้ว
จะเอ๋ตัวเอง
ไม่ต้อง
อุ้ย achievement ผ่านเลย
เดี๋ยว ติด ติด
รีไม่ทันไปไปเขามาฝั่งนี้อย่าไป
เอ้า คุณไปช่วยเลยอยู่ก่อน
เขา
โอ้ยไม่ว่างเดี๋ยวก่อนอยู่
นะ
เขาเปิดตู้เหรอ
เปิดตู้ก็เปิด ก็เปิดตู้
ไม่ได้อยู่ตู้นั้นเว้ย เหนื่อย ไหนเมื่อกี้อยู่ตู้ไหนตู้นี้เหรอ
ใช่ตู้นี้
วิ่งผ่านมาสองรอบแล้ว
พี่เพิ่งผ่านเมื่อกี้
ไม่จริงเอิญเป็นพยาน
รอบเดียว
มีเสร็จแล้วเครื่องล็อก
เขามาอีกปะ
เร็วมาดึงผมทีเร็ว
ดูดิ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  ดูก่อนเขาอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนเขาเฝ้าปะ
มาเฝ้ามันไหนก็ไม่รู้แล้ว
หลอกป่ะเนี่ยสปินไม่มีนะ
วิ่งมารู้แล้ว
จะไปแกะกล่อง
เอากล่องมาข้างบนก็ได้
เอากล่องอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้เอาไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นู่น
ฟัง
เขาอยู่ไหนวะทำไมเสียงเขาอยู่แถวนี้ โอ้ยเดี๋ยว จะล้มแล้วแม่
ตู้บนได้นะตู้เดิม
ตู้บนบ้าเลยค่ะ โอ้ยอยู่ข้างหลังเลยไม่เก็บนะกล่องอะ
ไม่ได้เก็บ
เพื่อน
ไม่ได้มันเก็บไม่ได้
ดิ
killer อยู่ข้างหลัง
เพื่อนเก็บไปแล้วเพื่อนเก็บไปแล้ว
บ้า killer อยู่ข้างหลัง โอ้ยตู้ไหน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  มีตู้ล่างไหม
ตู้เดิมตู้เดิม
ตู้มีตู้ล่างไหมตู้บนไปไม่ถึง
ตู้ล่างใช่ไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ทันไหมทันไหมทันอยู่แล้วมั้ง อยู่แหละทันอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นบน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 ตู้ไหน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 
อ่ะ อ่ะถูกอยู่บนอยู่ล่างเนี่ย ไม่ทันแล้ว
พูดทาง พี่แจมฆ่าเพื่อนอ่ะ
ไม่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่ไปเลย
อยู่
ก็เปิดตู้อย่าง
ใช่
ว่า
ไม่นอนต้องไปปิดแอร์
เออ
ฝัง
รู้แล้ว
ตั้งที่ทำยังไงนะ
รอเขาขึ้นมาก่อนแป๊บนึงค่อยไปก่อนนะ ไม่เห็นขึ้นมาเลยว่า
แล้วตังก็ไปแปรงแล้วยาจะกินไหม
ตังมาทางนี้
เดี๋ยวค่อยกิน
มาทางนี้
ยากี่โมงก็คืออยากกินข้าว1 ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึง1
เข้าเลย
ชั่วโมงนี่มันกี่ชั่วโมงแล้ว แล้วมันจะหายไหมอ่ะ แล้วแอร์ถ้าไม่ใช้ให้มันไปปิดก่อนทำไมไม่เปิด
ตันไปแล้วรีบไป พี่ตันไปแล้ว
ได้ยินไหม
เออ
แล้วทำไมต้องเปิดจอต้อง3-4
เฮ้ยเฮ้ย บอลโล่บอลโล่บอลโล่
อย่า
ตังอยู่ชั้นสองตังอยู่ชั้นสองตังฟองไปแล้วฟองไปแล้วเขาไม่เข้าเขาไม่เข้า เขากลัวตู้
I'll tear your soul apart.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วขึ้นชั้นสองแล้วขึ้นชั้นสอง ไม่มีใครอยู่ในตู้ทุกคน เขาไป อ๋อ เจอกันเองไหมเนี่ย มาไหม อุ้ยมัวแต่ดูมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
เขาโดนตันตู้
ข้างบน ทางไปอีกทางได้อีกทางได้
ไม่ได้ไม่ได้ เขาตายแล้ว ของอยู่ตู้ไหน
ตู้บนครับ ตู้อีกฝั่งหนึ่งอะฝั่ง
ฝั่งไหน
สะพานคอ
อ๋อโอเคโอเค ฝั่งสะพานอ๋อฝั่งนี้เหรอตู้นี้ปะ
ใช่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเนียนๆก่อนแป๊บนึงแอบดูก่อนเขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนวะฉันซ่อมเสร็จแล้ว ทางพี่บอลโล่นะ
แล้ว เขาไม่อยู่ไหนเขา ไปไหนแล้ววะ
เขาอยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้าน
ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้าน เขาเห็นผมแล้วตู้ไหนตู้ไหน
ยังช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังจะเข้าตู้แป๊บนึง
ตู้ล่าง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 
ตู้ล่างไหนเล่า <laughs> ยังไม่ได้เข้าตู้เลย
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง ตู้ล่างทันปะวะทัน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 
You summoned me.
<laughs> ไม่ได้ตันตู้เขาไปแล้ว โอ้ย มาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวก่อน เพื่อนซ่อมเครื่องจะเป็นจะตายสามคนนี้วิ่งเล่น
เครื่องไม่ซ่อม
ผมโดนแขวนฟรีเลยครับ
มีพี่แจมคนเดียวฮะไม่ยอมเฝ้าไม่ยอมซ่อมเครื่องคนอื่นเขาซ่อมเครื่องกัน
เพื่อนไปไหนแล้ววะเขาคงแบบ
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
อยู่บ้านฟ้าเราก็ต้องไปเล่นตู้บ้านฟ้าดิ
เนี่ยต้องสักเครื่องบ้างหรือวะ
เขาออกไปดักบ้านฟ้าแล้วอะ เข้าตู้ไหนได้บ้างวะ เขาเล่นอยู่ตรงแทงน้ำอะ ตู้บ้านฟ้ารอดีกว่า
มึงไปเก็บบล็อกรอดมาก็ได้
บล็อกอยู่ไหนอะเจอละเจอละ โอเค เดี๋ยวบล็อกไปชั้นสองนะ
ครับ
เดี๋ยวจะอยู่ตู้
ก็อยู่ ก็อยู่แทงน้ำ
ไหน บอกก่อนโอเคไม่จะอยู่ตู้ไหนเดี๋ยวไป
แต่เขายังไม่มาเลย
ไม่เราเอาบล็อกไปแล้วนี่ไงเรากำลังจะวิ่งไปเนี่ยเอาตู้ไหน
แก้เลย
เอาตู้ไหน
ก็ช่วยเพื่อนเพื่อนเราได้อยู่แก้เลยแก้เลยตู้ไหนก็ได้
แก้เลย
อยู่หมดอะสองบ้านอะ
ไป ชั้นสองแล้วกัน
แก้เลยแก้เลยแก้เลยเดี๋ยวเพื่อน ไม่
เขาไม่มา
The box. You opened it.
มาแล้ว
I came.
ปืนอะไรแล้วกู
มาถอยมาแล้ว
ไปฝั่ง เข้ามาอี
ก็มาเขาก็ซัมมอนอยู่ตรงเมื่อกี้ก็ต้องมา
ตู้ล่างได้นะ
ตัวบอก
ตรงเมื่อกี้ถูกแล้ว
ก็ไปเขาไปฝั่งนู้น
เขาอยู่ไหนวะ
ตู้ล่างนี้ได้ตู้ข้างล่างนี้ได้เฮ้ย
อยู่บนอยู่
เอ้า
ตู้ผมตู้ผม
ตู้บนอยู่ตู้บน
ไม่ได้
อยู่ตู้บนอยู่ตู้บน
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่างมาตู้ ล่างสองตู้เลยตังตู้ล่างหน้าบ้าน
อย่าแย่ง
บอกว่าอยู่ตู้บน
อยู่ตู้ล่างกันสองคน
นี่แหละ ตู้ไหน
ตู้หน้าตู้หน้าหน้าบ้านหน้าบ้าน
เดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้นไป
บิวบอกฮิวเสร็จแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตู้ไหน
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอะ
ตู้อยู่ข้างล่าง
ตรงไหนพี่แจพี่แจตู้ไหน
ข้างล่างหน้าบ้านตรงที่ฟองโดนเปิดตู้อะมาเร็วมาเร็วจบ
คานมาคานมาคานเข้ามาคานเข้ามาคานเข้ามา
กันมากันมากันมา กันมากันมาไม่ได้
ไม่ทัน
ไม่ถึง ไม่นะ กาขึ้นหัวไหมล่ะ
อยู่กับผม
วิ่งมาตู้หน้าบ้าน ออกแล้วเว้ย
เขาอยู่กับผม
ไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่หน้าบ้านแล้วพี่ไปช่วยฟ้องก่อน
ก็บอกว่าเขาอยู่กับผม
หิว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 ก่อน
ตู้แรกตู้แรกตู้แรก ตู้หน้าบ้าน
ตู้หน้าบ้าน หน้าบ้านทันไหมเนี่ย ตังอยู่ชั้นสองใช่ไหม อยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ ไปทางนี้ดีกว่า
ตู้นี้เลยตู้นี้เลย
อ้าวอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่กล้ามาเว้ย
อยู่ตู้ชั้นสองอยู่ตู้ชั้นสองฝั่งลานประหาร มาแล้ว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 ตู้จะสวย เฮ้ยมันไม่ได้
ก็ไม่บอกว่าตู้ไหนเรา
อย่าทำอย่างนี้
ก็ไม่บอกว่าตู้ไหนแล้วก็จะโดดเข้าตู้แล้วไอ้เชี่ยอะไร
อย่าทำ อย่างนี้
อะไรวะน่า
ไม่บอกว่าตู้ไหนนะเดี๋ยวก็แบบจะโดดตู้เนียนไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้เราก็ไม่รู้ว่าตู้ไหนบอกว่าอยู่ตู้เราหาแล้วกาว่าจะโดดเนียน
เพื่อนทำไมวะ โอ้ย
อะไรวะ
พี่ก็ต้องถามเหมือนกันว่าอะไรวะ กล่องอยู่ไหนวะเขาเก็บกล่องไปแล้วเหรอ อ๋อเพื่อนเก็บกล่องเพื่อนเก็บกล่อง
เอาอีกแล้ว
ไม่เหนื่อย ซ่อมเครื่องไปได้เครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ย
แต้มซ่อมพี่แจมไม่มีเลยนะ
เฮ้ยเรามีแรงหนึ่งแดงเพื่ออะไรล่ะ ไม่ใช่เพื่อการนี้เหรอ ซ่อมเครื่องก่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ออกนะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่ตู้ตรงนั้นเลย เดี๋ยว ตู้หน้าบ้านตู้หน้าบ้านตู้หน้าบ้านได้ตู้หน้าบ้านได้ เอาตันตู้ยังไม่รีไม่ได้ ตันตู้ยังไม่รีนะ เอา ไปเอากล่องมาดีกว่า มีตรงไหนแอบบ้างวะ เอา
อยู่กับผมบ้านฟ้า
แกะไม่ได้เลยว่ะ เราไม่ได้เราต้องเราติดถือกล่องอยู่ ไว้ แอบคาน ไม่มาว่ะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง
ตัดงานตัด วิดีโอรอแล้วกันนะฮะ เลิกคนไทยโดนด่าแน่
เพื่อนท้อ ด่าทำไมคะ อุ๊ยเขาเกลียดอะไรพี่วะ
พี่ไม้
ฮะ ไม่นะ ไม่นะ เข้าตู้ก็คงไม่ได้ตังค์
หนีไม้อ่ะ ผมเป็นคนวิ่งหนีไม้
ไหนไม้อะพี่ยังไม่เห็นไม้เลย
ขวามือเมื่อกี้อ่ะ
ไม้คืออะไรนะมันเป็นไม้ล่องหนหรือเปล่า
มันไม่ได้ต้องมันตั้งโดดเด่เป็นตังงานเลยฮะ
ไม่ใช่ละต้องใส่ perk อะไรวะมองไม้ เพื่อนกำลังซ่อมอยู่ เพื่อนพี่ไปเก็บกล่อง ไม่ต้องเก็บกล่องแล้วเพื่อนเพื่อนหาท่อเถอะ
เพื่อนก็แบบไอ้เชี่ยภาวนาให้อย่าเจอตี้เชี่ยนี่อีกไอ้สัส
The box. You opened it.
เปิดกล่องแล้วอ่ะ จะหาท่อเจอไหมนะ เฮ้ยเจอแล้วสวย